สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DINO King วันนี้นะครับพบผมในเกม Tom and Jerry Chase อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายกับเกมนี้ไปนานมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเลยมาทำเกมนี้นะครับ จะรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า นักกระบี่เจอรี่นะครับ ตัวนี้เลยครับ
Wow.
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นนะครับ มาเรียนรู้ skill กันก่อนเลยนะครับ skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ กระบี่และแอปเปิลนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ นักกระบี่เจอรี่ใช้วิชาดาบสุดเท่พาแอปเปิลและกินจนหมด จากนั้นค่าแข็งแรงจะค่อยๆฟื้นฟู และจะล้างสถานะเชิงลบออก ส่วนเลเวลสองนะครับ กินแอปเปิลจนหมดจะทำให้ฟื้นฟูค่าแข็งแรงทันที ในขณะเดียวกันจะลดเวลา cooldown skill อาวุธของตัวเองลงอย่างมาก ส่วนเลเวลสามนะครับ หลังจากกินแอปเปิลหมด แล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นชั่วขณะ ในขณะเดียวกันจะ refresh เวลา cooldown skill อาวุธของตัวเอง ส่วน skill สองนะครับ เพลงกระบี่วอนะครับ เลเวลหนึ่งนักกระบี่เจอรี่ ปล่อยการโจมตีสามครั้งทำให้แมวได้รับผลลัพธ์จากการโจมตีที่ไม่เหมือนกัน ส่วนเลเวลสองนะครับ ขณะนักกระบี่เจอรี่กำลังโจมตี จะได้รับการเพิ่มความเร็ว ส่วนเลเวลสามนะครับ การโจมตีครั้งที่หนึ่งของนักกระบี่เจอรี่ จะทำให้ศัตรูมึนงงชั่วขณะนะครับ คุณสมบัติติดตัวนะครับ ยิ่งรบยิ่งกล้าหาญเลเวลหนึ่งนะครับ พลังโจมตี ทุยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ส่วนเลเวลสองนะครับ สามารถฟื้นฟูจากสถานะอ่อนแอได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนเลเวลสามนะครับ ค่าแข็งแรงสูงสุดเพิ่มขึ้น แล้วก็ skill สองนะครับ สามารถเปิดใช้งานเป็น skill สองเปลี่ยนเป็น skill สามได้นะครับ เป็นอาวุธนะครับ ให้เลือกใช้แค่ได้แค่หนึ่ง skill นะครับไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าไปทำยังไง อ๋อนี่ครับ วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็มี เอ่อเป็นคล้ายๆกับแผนที่นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับเศษเหล็ก แล้วก็เงินสองหมื่นนะครับ skill นี้นะครับ ถ้าใครอัพนะครับ ก็เป็นกระบี่ปัดป้องนะครับเลเวลหนึ่งนักกระบี่เจอรี่หยิบกระบี่ขึ้นเพื่อ บังกบเล็บข่วนของแมวที่อยู่ตรงหน้า ต้านทานความเสียหายที่พร้อม กับตีแมวกลับทำให้แมวมึนชั่วขณะ และสามารถ ลิงก์ในระยะหนึ่งเพื่อหนีการไล่ล่าของแมว ส่วนเลเวลสองนะครับ เวลา cooldown skill ลดลงอย่างมากนะครับ ส่วนเลเวลสามนะครับ เพิ่มความเสียหายการตีกลับเป็นจำนวนมาก โอเคครับ การ์ดที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นการ์ดแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับ การ์ดที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจะใช้การ์ดแบบไหนก็ได้นะครับ ผมมีการ์ดแค่นี้ผมก็เลยใช้เท่านี้ครับ ผมถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ชินกับการเล่นตัวนี้นะครับ ส่วนมากผมก็เล่นแต่หนูนาโปลีนะครับ เดี๋ยวไปลงแบบคลาสสิกกันพอนะครับ เพื่อไม่ให้แต้มลด ตอนนี้ตอนนี้จัดอันดับก็ยังไม่ได้เปิดด้วยครับ ครับ ก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับ อยู่ในหน้าจับคู่นะครับ มาครับ เดี๋ยวจะเล่นเป็นนักกระบี่เจอรี่นะครับ เหมือนที่พูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับ กดเตรียมเลย รอสักแป๊บนะครับ รอโหลดไปก่อน ผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะตัวนี้พอผมซื้อมาผมก็ไม่ค่อยได้จับเลยครับ น่าจะเล่นกากใช้ได้เลยครับ เล่นไม่ค่อยปิด สำหรับผมนะครับที่ตั้งแต่เล่นมาไม่ถึง <laughs> สองสามตานะครับ ผมก็คิดว่าตัวนี้นะครับ เหมาะกับการไปบู๊กับแมวนะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับผักชีสนะครับ ก็เป็นถ่วงเวลาให้เพื่อนได้นะครับ เวลาผักชีสแล้วก็ช่วยเพื่อนได้คล่องแคล่วมากเลยครับ ตัวนี้ นี่นะครับ อยู่ในด่าน อะไรก็ไม่รู้ครับ เพิ่งเคยเข้าครั้งแรก ไปครับ โอ้โห มาดวงไม่ดีเหมือนเดิมครับ นี่ขนาดเข้าเกมมาใหม่นะครับ เจอแมวเลยครับ ไว้เจ้าเหมียวติดกับดักตัวเอง ไปครับไป ไม่มีอะไร ไปหาเค้ก อี เอ็กซ์ พี กับชีสกันก่อน ถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ว่าด่านนี้มีชื่อด่านว่าอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเคยเล่นด่านแรกเลยครับ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ไม่ได้เข้านานเลยไม่ค่อยรู้ครับ ไหนเอ่ยมีเค้ก อี เอ็กซ์ พี บ้างไหมหาไม่เจอเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูที่ด้านบนห้องโถงนะครับ ห้องดนตรี เอาตกบันไดอีก ไม่ได้เล่นนานนะครับ เล่นไม่ค่อยเก่งแล้วครับ ไม่ได้เล่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เลยครับเกมนี้ เดี๋ยวไปหาชีสกับเค้ก อี พี ก่อนนะครับ ไหนเอ่ยทำไมเหมือนห้องนี้มีอ่ะ อ๋อมีชีสครับไม่ใช่เค้ก อี เอ็กซ์ พี อัพเป็น skill หนึ่งกับ skill สองก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เอ่มรู้อะไร เออเกี่ยวกับตัวนี้มากกว่าผมนะครับ ก็คอมเมนต์มาช่วยบอกกันได้นะครับ ครั้งหน้าจะได้มารีวิวให้ดีกว่าเดิมครับ เดี๋ยวไป ขนชีสกันก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอแมวก็ไม่ต้องสู้ดีกว่าครับ แต่ตัวนี้มันเหมาะกับสายบู๊ครับ คนที่ชอบเล่นกับแมวนะครับ ก็ มาตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็คือแบบว่า เข้าทางมากเลยครับ คนที่ชอบเล่นกับแมว นี่ไงแมวมาแล้วครับ พูดถึง ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอแมวรถเจอโอ้โดนแล้วครับรอบหนึ่งดีนะมี skill แรกกิน แล้วกินต่อหน้าแมวด้วยครับ โดนทั้งแมวทั้งคนครับตอนนี้ เราจ้าพอครับ กินต่อหน้าแมวก็ไม่หวั่นครับ โอเคครับ เลือดเต็มแล้ว โอ้ยไอคนนี้ก็น่ารำคาญจริงๆ ไหนเอ่ย เจ้าแมว อยู่ไหนเอ่ย เอาระเบิดไปกินซะ จุ่ม ไม่โดน พายแอปเปิ้ล โอ้แมวมาโอ้ทันนะครับทัน จัดไปอย่าให้เสีย ควางจาน ชิง ฟับ เอาเลยครับตอนนี้ สู้กับแมวก่อน เดี๋ยวผมพยายามล่อแมวให้เพื่อนเข้าไป ให้เพื่อนเข้าไปดันชีสนะครับ ตอนนี้เพื่อนถูกจับไปแล้วครับคนหนึ่ง ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ มาสิเจ้าแมวมาสิ มาสิ ตอนนี้พยายามเป็นตัวล่อให้เพื่อนนะครับ โอเคครับช่วยได้แล้วครับตอนนี้ กินแอปเปิลก่อน เสียดายนะครับ skill แอปเปิลพอกินแล้วมันไม่สามารถหยุดได้นะครับ เพราะเวลาแมวมาก็โดนตีฟรีๆเลยครับ ไหนเขาอยู่ห้องไหนกันเอ่ยอ๋อห้องเดิมนี่ มาสิเจ้าแมวมาสิ มาสิ กระโดดแบบดิจิตอลโอ้กระโดดยังไม่ยังหลบไม่ได้อะครับ แมวตัวนี้เล่นเป็นนะครับดูแล้ว กินต่อหน้าแมวครับ โยมโมโหมันหน่อย คนคิดครับคนคิด ไหนเอ่ยประตูอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเอาไปเข้ารูก่อนนะครับ หนีคนก่อน ผมดูทรงแล้วคนอันคนยังยิ่งอันตรายกว่าแมวอีกนะครับตอนนี้ ไม่มี cooldown skill ครับคุณ มีแต่ยิ่งลดเลือดครับตอนนี้ ใครเลือดน้อยแล้วมาเจอคนเนี่ยครับตายเพราะคนเลยครับไม่ใช่ตายเพราะแมว กินก่อนได้น้ำยาอะไรดูน้ำยาโล่สวยเลยครับแบบนี้ แต่ถ้าได้น้ำยาโล่แล้วเอามา combo กับเล่นกับตัวนี้ครับบอกเลยบู๊แมวสบายอะครับ แต่ผมมาดันชีตก่อนนะครับระหว่างเพื่อนเขายุ่งกับแมวอยู่ครับ ถึงผมสายที่จะบู๊แมวกันก็จริงก็จริงอะครับ แต่ว่า เล่นไม่เก่งก็อย่าไปสู้เลยครับ แต่ถ้าใครเล่นเชี่ยวชาญแล้วก็ จัดการเลยครับ แมวก็สู้ไม่ไหวอะครับ ตอนนี้เจอรี่ราชามาช่วยอยู่นะครับ แต่ผมกินแอปเปิลก่อน โอเค โอ้แมวตรงนี้ก็มีครับกับดักเยอะจริงๆด่านนี้ หนีก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอา ชีสบนถนนนะครับ ที่ถนน โอ้เจอแมวครับตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ครับ บูแมวก่อน ไหนเอ่ยเจ้าเหมียว ไหนเอ่ยไหนเอ่ย สไลด์โอ้เหมียวมาทางนี้ เอาโอ้หลบครับหลบ มันเหมือนกับว่ามันจะตามลุงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมมาเอาชีสก่อนนะครับตอนนี้ ลงไปที่สถานี สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ต้องลงไปฝั่งไหนเอ่ย อุ้ยคนตามกระโดดหลบครับตอนนี้ หลบคนก่อน อุ้ยแมวก็มา ทิ้งชีสก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเดี้ยงเอา คนใหม่ โอ้คนอีกแล้วครับ แมวก็มากระโดดหลบครับรออะไร มาสิเจ้าเหมียวมาสิ เป็นหนูแล้วไง ส่วนสูงไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด มาสิเจ้าเหมียว คิดว่าเป็นแมวแล้วจะกลัวหรือไง โอ้หลบครับหลบ มาเป็นไงล่ะ มาดิมาดิ นี่ครับจุกแมวกันครับ โอ้รถก็มาคนก็มี นี่ครับ หลบก่อน หลบ หลบ โอ้ยตอนนี้โดนใจกันแล้วครับ รอดไหมรอดไหมเออยังรอดครับยังรอด นี่ก็ครับตอนนี้ ไม่สู้แล้วครับจังหวะนี้ กินแอปเปิลก่อน เอาเลือด โอเค ฟันแมว ฟันไม่โดนสักนัดครับผม นี่แหละครับ เล่นไม่เป็นของจริง ไปครับไป รูอยู่ตรงนี้พอดี โอเค ดันชีสไปก่อนครับ ตอนนี้ให้ลุงเพชรล่อแมวให้ก่อนครับ เดี๋ยวให้เพื่อนมาช่วยก่อนนะครับ ตอนนี้ บอกให้เพื่อนมาช่วยขนชีสก่อน อยู่ตรงไหนเอ่ย ทั้งหมด หาไม่เจอก็ไม่ต้องหาแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะตายเอา ลุงเพชรเดี๋ยวล่อมาฝั่งนี้ก่อนนะ ล่อมาเดี๋ยวเราจะเดี้ยงนะ เราโดนอีกทีแล้วก็ไปแล้วนะ โอเค กิน โอ้ แมวมาพอดีครับ ดีนะเรา เออ ผักชีสเสร็จแล้ว ไป รับไปซะ ตูม ตูม อืม โดนเองด้วยครับตอนนี้ โดด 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 หนีก่อนนะครับตอนนี้ เหมือนกับขาดชีสอีกแค่ก้อนเดียวนะครับ น่าจะอยู่ห้องอาหารกลางแจ้งนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดตอนที่ขนชีสก้อนเมื่อกี้รูก็น่าจะอยู่ที่ห้องอาหารกลางแจ้งด้วยนะครับ ไหนเอ่ย ไปทางไหนเลย เดี๋ยวกินแอปเปิลก่อนนะครับ เพิ่มเลือด โอเค เพิ่มเลือดเยอะอยู่นะครับ skill นี้ เหลืออีกสามนาทีแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปที่ห้องอาหารกลางแจ้งนะครับ ตอนนี้ลุงเพชรโดนแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่เห็นครับ ขอโทษด้วยนะลุงเพชร เมื่อกี้ข้าไม่เห็นจริงๆ แต่เอ่อเจอรี่ราชาก็ไปช่วยแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต map นะครับ เมื่อกี้หนีแมวอย่างเดียว ไม่ได้สังเกต map เลย ไม่รู้รอดไหมนะครับลุงเพชร ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดครับ โอ้ไม่นะลุงเพชร <laughs> ลุงเพชรไปสวรรค์แล้วครับตอนนี้ เราไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะครับ ผักชีสก่อนนะครับตอนนี้ โอ้เหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วครับ น่าจะชนะแล้วครับ โอเค ตอนนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ เข้ามาช่วยผักชีสแล้วนะครับ กินก่อน แล้วก็อัพคุณสมบัติ นี่นะครับ ได้เลือดด้วยครับ ตัวนี้เหมาะกับ support นะครับ ที่เพื่อนเล่นอยู่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีให้รีวิวนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ ป่ะ เดี๋ยวเอาระเบิดก่อนนะครับ โอ้แมวมาครับ มาสิเจ้าแมว อ้าว กดผิดนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อน กลับมาแล้วครับ ช่วยเพื่อนกัน ทันไหมทันไหม นี่ครับ ฟันแมวแล้วเพื่อนก็จะดิ้นจากมือแมวได้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ตั้งที่อ่านมาผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่ามันต้องเป็นเลเวลไหนก่อนนะครับ ถึงมันจะช่วยได้ โอ้ระเบิดก็มีแป้งสาลีก็มา นี่ครับหนีระเบิดปะแป้งสาลีครับตอนนี้ กินก่อนกินก่อน เอาเลย หลบก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเดี้ยงเอาไหนเอ่ยของอยู่ไหนหมดเอ่ย นี่ มีลูกก๊อฟอยู่นะครับ อ้าวเราไม่โดนกับดักแมวได้ไงเนี่ย แต่ก็โชคดีแล้วครับ นี่ก่อนนี่ก่อน เดี๋ยวจะตาย โอ้แจกันสร้าง damage เยอะเลย เอาเลย ตูม ตามไม่ได้นะครับตอนนี้ กินนมอ่ะกินนมต่อหน้าแมวยั่วโมโห กินแอปเปิล ขอฟันกับแมวก่อนไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ด้วย โอเคครับ ผมได้ที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ยคะแนนเกือบสามพันเลยนั่นน่ะ โอ้ห่างกับที่สองเกือบสองเท่าเลยนะ ก็ ตัวละครตัวนี้นะครับ นักกระบี่เจอรี่นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมว่าก็ เอาไปสู้กับแมวคือดีเลยครับ แต่ว่าปักชีสก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตัวนี้ ถ้าเอาไปแบบถ่วงเวลาให้เพื่อนนะครับ ก็ ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วถ้ายิ่งมีการ์ดดีอะครับ บอกเลยครับเล่นแล้วพิ้วเลยครับ ก็เพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้นะครับ ผมจำราคาไม่ได้ครับ แต่ก็ไปซื้อกันมาเล่นได้นะครับ เก่งมากครับตัวนี้ไปสู้กับแมว ก็โอเคครับ คลิปหน้าครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม